โอเคผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์เกมมิ่งทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้ว วันนี้นะผมพี่ก็มากับกิจกรรม เอ้ย <laughs> นาฬิกาปลุก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่กิจกรรมนาฬิกาปลุกนะเออ มา วันนี้นะผมพี่ก็ ต่อเลยจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วก็จะเป็นท่าไอ้แมงมุมหรือว่าท่ายิงใยนั่นเอง ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะผมคลิปที่แล้วสอนเรียบร้อย ว่ารับยังไงฟรีไหมคุ้มไหม ไปดูได้ในคลิปที่แล้วมาคลิปนี้นะผมพี่ก็ มาแจกเอ้ยไม่ใช่มาแจกดิ มาสอนรับ skin คู่หูสไปเดอร์แมนนั่นเองซึ่งจะเป็น คู่หูตัวไหนหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหน ต้องดูให้จบนะผมเออ <laughs> มาแต่ก่อนไปดูคลิปก็ฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองและคลิปนี้เราพี่ก็ขอแค่สิบไลค์หรือว่ามากกว่านั้นก็เป็นอะไรที่ขอบพระคุณมากเลยครับผมมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงกิจกรรมแรกมาดูทางด้านของ Top Up กันดีกว่าครับผม Top Up วันนี้ก็จะเป็นท่าทาง ไอ้กล้ามนั่นเอง ซึ่งน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆคนไหนเล่นกล้ามก็ท่านี้แนะนำเลยนะผม <laughs> ท่าเบ่งกล้ามอ่ะเออ แต่อย่าว่าอย่างหนูอย่างนี้นะผู้หญิงยังเล่นเลยบางคนนะผู้หญิงที่แบบว่าเล่นกล้ามอ่ะ โห น่ากลัวนะผู้หญิงเล่นกล้ามอ่ะ แต่ก็มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะผมเออ ซึ่งท่านี้นะผมเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้ารับไปเลยนะผมท่าทางไอ้กล้ามนั่นเองหรือว่าท่าทางเล่นกล้ามและ เก้าสิบเก้ารับไปเลยนะผม อี เอ็กซ์ พี จำนวน ห้าเวลหรือว่าห้าร้อย อี พี นั่นเองมันได้ห้าเวลแหละเพราะว่าเวลละร้อย อี พี ใช่ป่ะน่าจะใช่แหละ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรม Top Up เติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้ารับไปเลยนะผมถ้าไอ้กล้ามและ อี เอ็กซ์ พี บูย่าพาร์ทนั่นเองห้าเวล ในราคาแค่เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาจัดเข้ามาเติม เติมปุ๊บรับปั๊บไม่ต้องเสียเพชรนะเติมครบรับไปเลยนะท่าทางไอ้กล้ามนั่นเองและนี่นะผมก็คือกิจกรรมวิ่งสำรวจโลกสไปเดอร์แมนนั่นเองรับ คู่หู เอเลี่ยนตัวนี้นั่นเองเออซึ่งจะเป็นเอเลี่ยนสไปเดอร์แมน
Okay.
เอเลี่ยนสไปเดอร์แมน <laughs> มนุษย์ต่างดาวนั่นเอง หน้าตาน้องก็ประมาณนี้ผมตัวสีม่วงนะ ถ้าแบบเหมือนคล้ายๆธานอสมากกว่านะพี่ว่านะ <laughs> กิจกรรมเล่นยังไงรับยังไงมาเดี๋ยวพี่จะบอกนะผม แต่ก่อนจะบอกถ้าน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่มีตัวละครหรือว่าคู่หู ตัวนี้นะผมมันก็มีให้ด้วยนะผมนี่ ซึ่งจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นั่นเองอ่ารับกันแบบ ทั้งตัวสัตว์เลี้ยงและก็ skin สัตว์เลี้ยงนั่นเองอ่ารับสองสิ่งเฮ้ยสามดิมีอาหารสัตว์ด้วยและรับยังไงนี่เราเล่นในด่านปากัวสไปเดอร์นั่นเอง เล่นจำนวนห้าเกม รับสามอย่าง เล่นหนึ่งเกมก็รับ อาอาหารสัตว์ห้าอัน สองเกมรับ skin สัตว์เลี้ยง สามเกมก็น่าจะเป็น skin อ่าใช่นะผม สามเกมรับ skin สองเกมรับสัตว์เลี้ยงหนึ่งเกมรับอาหารสัตว์นั่นเอง
Okay.
ก็ประมาณนี้นะผม น้องๆแค่เข้าไปเล่นเกม Parkour Spider สามเกมเท่านั้นนะผมรับไปเลย skin สัตว์เลี้ยงพร้อมตัวของสัตว์เลี้ยงเลยนะผม น้องคนไหนยังไม่มี skin และยังไม่มีตัวละครอย่าลืมเข้าไปเล่นด่าน parkour กันได้นะผม parkour Spider หรือว่าด่าน spider นั่นเองเอ้ยพูดง่ายๆไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าผม อันนี้เลย ซึ่งพี่ก็มีสอง skin ถ้ารวมอันนี้ด้วยก็สาม สาม skin และท่าทางนั่นเอง ท่าทางก็มีอยู่สอง มา หน้าตามันคล้ายๆธานอสจริงนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ตัวสีม่วงด้วยไอ้แบบคล้ายจัดเลย ดินไม่ใส่ถุงมือด้วยนะถ้ามีถุงมืออื้อหือชัดเลย <laughs> เป็นธานอสเลยเนี่ย ว่าแต่พี่ลืมบอกว่ากิจกรรมเข้ามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่และจะหมดในวันที่เท่าไหร่ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูกันนะผมเข้ามาปุ๊บ อ่าอยู่ที่โหมดกิจกรรมสไปเดอร์แมน อยู่ในช่องที่สองนั่นเอง อ่าอันนี้ไม่มีนะครับผม มันต้องอันนี้นี่ไง กิจกรรมก็เหลืออีกสี่วันนะผมเข้ามาตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนาไปจนถึงวันที่อ่า สิบห้ามิถุนาครับผม
Okay.
ถ้าน้องๆคนไหนรับไปแล้วเหมือนพี่เนี่ยถ้ารับ skin ตัวละครไปแล้วกิจกรรมมันจะไม่ขึ้นแล้วนั่นเองนะผมเพราะว่ารับไปแล้วหมดแล้วหมดเลยนั่นเอง สายฟรีถูกใจไหมผมสำหรับกิจกรรมแจก skin สัตว์เลี้ยงและก็สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ถูกใจไหม skin สไปเดอร์แมนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผมถูกใจไหมหรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผม มาแชร์ความรู้สึกกัน แต่สำหรับพี่นะพี่ว่ามันคล้ายกับธานอสนะถ้ามีถุงมือเออ <laughs> ถ้ามีถุงมือนี่คือธานอสเลยนะ ตัวสีม่วงเนี่ย <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรม วิ่งสำรวจโลกสไปเดอร์แมนนั่นเองเพื่อรับ skin สัตว์เลี้ยงสไปเดอร์นั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้หน้าตาคล้ายๆธานอส <laughs> สายฟรีไม่ควรพลาดผมสำหรับ skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้ มีไว้สะสมดีที่สุดเชื่อพี่แค่นี้แหละเออ <laughs> โอเคผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมสายฟรีสายเติมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย